สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยหลังที่ออกผลไปแล้วได้ 2 วันนะครับ ผมก็จะมานะครับผม ทำแนวทางนะครับรัฐบาลไทยบนและล่างเลยนะครับผมครั้งเดียวเลยนะครับ ให้กับ FC พี่น้องได้รับชมนะครับผม แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางนะครับแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ ผลที่ออกคือ6นะครับ696ขออภัยนะครับผมไม่มีปากกา หมึก อันใหญ่นะครับผมมีแต่ปากกา ปกตินะครับธรรมดา นะครับ พอมองเห็นอยู่เนาะ ก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ61นะครับเข้า61นะครับ เป็นสูตรแบบ ปักหลักแล้วนะครับแบบปักหลักแล้วก็นะครับผม นะครับแต่ผมเน้นให้แค่4คู่ผมเน้นให้ที่08 04 28 24นะครับไม่เข้าต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ชุดเต็ม12ชุดนี้เข้าไปที่61นะครับพี่น้อง นะครับ ในวันนี้เราจะมาดูนะครับแนวทางล่างครับมาดูกันครับ นะครับลองมาดูแนวทางล่าง เลข นาคราช ต่อไปวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม นะครับ ผมก็จำไม่ได้เขาเขียนยังไงเนาะตัวย่อ นะครับผม อย่างนี้หรือเปล่า นะครับผมก็จำไม่ได้นะขออภัยนะพี่น้องเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะครับ นะครับ นะครับผม แนวทางนะครับผม แนวทางไทยล่าง ลูด ลูด ลูดแล้วก็นะครับ เด่นนะครับ เด่นล่าง เขียนไว้ก่อนนะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับ10ล่าง หน่วยล่าง นะครับผม เจาะนะครับ เจาะ นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูกัน ผมจะใช้สูตรนะครับผมเด่นล่างให้ชมก่อนเนาะเด่นล่างก็ ทำสูตรเด่นล่างไว้ก่อนนะครับ ผลที่ออกก็คือ69นะครับ696นะครับ ใช้10บน2ครั้งนะครับผม นะครับบวกด้วย หน่วยล่าง1ครั้งบวก1คงที่นะครับ9บวก9เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ9บวก1เป็น10ก็คือ0นะครับจะได้เด่นไปที่0นะครับ เพิ่ม2ได้2เพิ่ม3ได้5ได้6เพิ่ม3ได้9นะครับ เด่นล่างนั้นก็จะมี0 2 5 6 9นะครับพี่น้องเด่นล่าง นะครับ ทีนี้เราก็มาดู10ล่างครับผมนะครับ เรามาดู10ล่าง นะครับ10ล่างก็นะครับ ใช้สูตร6 9 6นะครับ ล่างออก6 1นะครับใช้2สูตรนะครับ สูตรที่1ใช้หน่วยล่างครับผมนะครับ ก็คือ1นะครับได้1ได้2ได้3ได้4ได้5ได้6ได้7 สูตรที่เข้าล่างนะครับตรงนี้นะครับผม61นะครับที่ผ่านมาวันที่16 ตุลาที่ผ่านมานะครับเป็นแบบปักหลักครับผม นะครับเดี๋ยวจะทำให้น้อยเองนะครับผม แรกๆมันจะดูเยอะนะครับผมแต่พอนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบปักหลักนะครับพี่น้อง สูตรที่2ใช้101ครั้ง10บน2ครั้งบวก2คงที่ครับ นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก6เป็น26ครับได้6นะครับ ได้6ได้7 7เพิ่ม4ครับได้1ได้2ได้3นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดู นะครับหลัก10ล่างชนไปตัวไหนนะครับ มองเห็นกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะผมไม่ได้เอาปากกามานะครับ1ชนครับ2ชนครับ3ชนครับ4ไม่ชน5ไม่ชน6ชนครับ7ชนครับ นะครับชนไปที่6 7 1 2 3นะครับหลัก10นะครับ6 7 1 2 3ชน5ตัวนะครับผมหลัก10เรามาดูหน่วยครับ นะครับเรามาดูหน่วย นะครับ หลักหน่วยครับ สูตรหลักหน่วยนั้นใช้นะครับผม ผลที่ออก696นะครับ หลักร้อย2ครั้ง หน่วยบน1ครั้งนะครับ หน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วย4นะครับคงที่นะครับคือสูตรที่1 6บวก6ได้12 2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 9บวก4ได้13นะครับ ได้เลข3นะครับ3 4 4เพิ่ม2ได้6ได้7 7เพิ่ม3ได้0นะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรที่1จะได้3 4 6 7 0ครับ3 4 6 7 0นะครับ สูตรที่2ครับผมสูตรที่2ใช้นะครับผมหลัก10ล่าง1ครั้งบวก1คงที่ครับ นะครับ นะครับผม ตรงนี้จะเด่นไปที่นะครับหน่วยนะครับ นะครับผม 6บวก1ได้ครับ7ครับผม ได้8 7 8 8บวก2ได้10ก็คือ0นะครับ7 8 0 1นะครับ1เพิ่ม2ได้3ได้4นะครับ สูตรที่ 2จะได้7 8 0 1 3 4ครับ นะครับเรามาดูตัวชนหลักหน่วยกันครับ หลักหน่วยชนไปที่3ชนนะครับ3ชน4ชนนะครับ6ไม่ชน7ชน0ชนนะครับ ชนไปที่นะครับผม3 4 7 0 3 4 7 0นะครับ3 4 7 0นะครับ ผมจะไม่ทำให้ตัวมันเยอะผมจะไปเช็คตรง เด่นหน่วยนะครับเด่นหน่วยก็จะไปชนกันที่ นะครับ3ไม่ชน4ไม่ชน7ไม่ชนชน0ตัวเดียวครับเด่นหน่วยนะครับ ผมจึงจะให้รูดไปที่0ล่างนะครับรูด0นะครับล่างรูด0นะครับ ล่างรูด0ทีนี้เป็นหน่วยผมก็เอา10มาเลยครับ10ก็มี6นะครับ10ก็มี6มี6ก็จะเป็น60นะครับผม70นะครับผม70 10 20 30ครับ นี่ครับผม นี่คือแนวทางล่างของวันที่ นะครับ1พฤศจิกายน2568นะครับ ส่วนของนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจผมเขียนผมคงไม่น่าจะใช่นะครับเป็นเดือนพฤศจิกนะครับแต่ผมตัวย่อผมอาจจะเขียนผิดก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ทีนี้ครับผมเรามาดูครับ นะครับเรามาดู นะครับว่า นะครับ คู่เจาะนั้นนะครับมีทั้งหมดนะครับเหลือแค่6เหลือแค่5คู่นะครับเด่นไปที่0เพราะฉะนั้น0ผมเด่นไปที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเป็น0พูดง่ายๆว่าติด0นะครับผม แต่ว่ามันติดในหลัก10นั่นก็คือ60 70 10 20และ30ครับผมนะครับก็ นะครับ มีแค่5คู่เจาะนะครับของแนวทางล่างนะครับ ก็นะครับขอให้พี่น้องนะครับนำไปนะครับผมพิจารณาก่อนนำไปใช้งานนะครับ เพราะนี่คือแนวทางเนาะ นะครับไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับสนับสนุนรัฐบาลนะครับผม ก็ออกให้ก่อนนะครับผม สำหรับนะครับผมแนวทางของนะครับ รัฐบาลไทยล่างของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ